ฮัลโหลฮัลโหล เทสไฟ นี่นะทุกคน โหเขาจัดมา สวยงาม มุมน้องหมีอาเหวินมาเต้นโชว์หนึ่งกึดดิ ไม่ได้ใช่ไหม เนี่ยฮะน้องหมี เอาน้องหมี มีน้องเป็ด น้องเป็ด น้องเป็ด น้องหมี ต้นคริสต์มาสนะทุกคน ขนมเรามี เย็นนี้เรามีอะไรกินบ้าง นี่ ขนมจีน ผลไม้มีแตงโม เราไปบุกครัวแป๊บนึง ไปดูแกงเขียวหวาน นี่ นะฮะ แกงเขียวหวาน เว้ย เดี๋ยวเราจะมาจัด อุ้ย ซุ่มซ่ามอีกอะ ผลไม้ สวยละ เฮ้ย กินน้ำเย็นมันร้อนมันกินน้ำเย็นแล้วมันชื่นใจเนาะ ปกติเป็นคนไม่ค่อยกินนะน้ำเย็นอะ ใช่ เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงค่อยทำแล้วกันเนาะ
พักก่อนเปิดพัดลมได้นะ
เปิดละ ยึดบ้านละ ยึดบ้านเธอละ เนี่ยทุกคนมานั่งสเมาส์มอยกันก่อน อันโน้นนะดูเขาจัดสถานที่นี่ ค่ำคืนนี้เราจะมีแครอริ่งกันบ้านนี้นะคะทุกคน เรายึดบ้านเขาละ เจ้าให้เราอะเป็นแขกแต่ทำตัวเหมือนเจ้าบ้านนะ แต่เขาอะเจ้าบ้านแต่ทำตัวเหมือนแขก <laughs> ยึดของแท้ สวัสดีค่ะทุกคน เอ๊ะทางนี้ background สวยกว่า สภาพเราก็ไม่ได้พร้อมที่จะ
ไหนเก้าอี้ที่นั่งตรงเก้าอี้แดง
นี่สวัสดีค่ะทุกคน อย่าเพิ่งตกใจนะดูสภาพหน้า
ใกล้ๆมาก
ใกล้ใกล้มาก สวัสดีค่ะ <laughs> คือเหตุผลที่ไม่ค่อยออกกล้องนะ คือน้ำหนักขึ้นค่ะ
บอกเลยเหรอ
<laughs> บอกเลย
บอกเลย
เหตุผลที่ไม่ค่อยออกกล้อง มีหลายคนมาบอกถามว่าทำไมไม่ค่อยชอบออกกล้องนะ มีแต่ของกิน ก็เพราะว่า <laughs> น้ำหนักขึ้นนั่นเองนะ สวัสดี บันอน VMT นะคะ ขอบคุณค่ะ เข้ามาทักทายกันได้นะคะ ฝากมากดไลค์นี่คือสภาพของคนที่ทำนู่นทำนี่มันก็เลยแบบจะซกมากเลยนะคะทุกคน สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ช่วงเวลาบ่ายๆตอนนี้ ทุกคนอยู่ที่ไหนกันบ้างคะพิมพ์บอกด้วย อยู่จังหวัดอะไร อยู่ประเทศอะไรนะคะ สามารถพิมพ์มาบอกกันได้ ร้อนมาก ที่นี่คือประเทศไทยนะคะ อะไรอะ ดะดาเล ดะดาเล สวัสดีค่ะ ดะดาเลอยู่ที่ไหน ขอ search นิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะคุณพิก PM 7780นะคะ ดะดาเลอยู่ตรงไหน มีใช่ไหมฮะ สวัสดีค่ะ ทักทายเข้ามาได้นะคะ วันนี้บ้านของน้องนะคะ เขามาเปิดลอริ่งคืนนี้นะคะ เราก็เลยมาแบบมาเสวนามาทักทายน้องเขานะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะทุกคน กดไลค์หนึ่งทีนะคะ เพราะว่าถ้าสองทีมันจะกลายเป็นอะไรนะ <laughs> โอเค เคยได้ยินไหม
ไม่เคย
อัง นะดาลี ไม่รู้จัก สวัสดีค่ะ มีแต่เมืองดารา เมืองดาราในซีเรียเมืองโบราณและสมัยใหม่ ที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานเป็นเมืองโบราณนะคะ ดาราในตุรกี สวัสดีค่ะทุกคน นั่นทำอะไรอ่ะ ช่วยไหม
ไม่เป็นไร
ให้เขาช่วยแพ็คไหม
ไม่เป็นไร
อย่าเลย
เดี๋ยวมันเซอร์ไพรส์
พี่อ่ะเดี๋ยวจะให้น้องๆเป็นคนแพ็คให้น้องๆเขาไปก่อน
ให้ใคร
แบบให้น้องๆเขารับไปก่อน พี่อะเสียสละก็ได้ <laughs> วันนี้เราก็มายึดบ้านเขานะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาทักทายกันได้นะคะ เรามา Merry Christmas ทุกคนก่อนนะคะ หวังว่า ช่วงสงกรานต์นี้นะ ทุกคนจะมีความสุขกันนะ <laughs> เหมือนข้างหลัง
คริสต์มาส
ใครที่ปีใหม่ไปเที่ยวไหน คริสต์มาสไปฉลองที่ไหนพิมพ์บอกกันด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็มานั่งพูดคุยกันก่อน พักผ่อนนะ
น้องหนิงอ่ะเขาอยากได้ใบกล้วย
<laughs> คือเขาอะอยากได้ใบกล้วยมาลองถาดแล้วก็เอาผลไม้จัดใส่ถาดนะคะ ก็เลยขอแม่เขานะ แม่เขาก็เลยถามคนใกล้ๆนี้นะคะ
มีงานของเด็ก
เหมือนแต่เราก็เห็นบ้านข้างๆนะเขามีกล้วยตกแต่ง
เดี๋ยว ไม่มันไม่เกี่ยวกับผู้ใหญ่ของเราแต่
ไลฟ์สดไลฟ์สด
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่ สดสด
เจ๊
เจ๊
เอาใบกล้วยเอาใบกล้วย
โอเค
เจ๊
สวัสดีค่ะ Hello how are you นะคะ
เจ๊ มีใบกล้วย
เขินเลยอ่ะ เหมือน แขกทำตัวเหมือนเจ้าของบ้านหนึ่งอัตรา
น้องหนิงน้องหนิง ก้าน
ขอโทษด้วยนะทุกคนวันนี้เรามาแบบ รบกวนบ้านเขานะคะทุกคน
เอาเตรียมมาก้านเลยเจ๊จะได้เอามาลากมอไซค์เจ๊ไปเลย
เขาอะไร ตั้งตัวตั้งใจกันยังไม่ถนัดนะ
สามก้าน
ดูดิ
เอามาใส่
อยากจะให้เห็นเลยเจ้าของบ้านน่ะ
นั่งพื้น
นั่งพื้นอยู่ตรงนู้นน่ะ ที่ก็เยอะแยะ โต๊ะเต๊ะก็มี
มันไม่กว้างพอ
ใช้ชีวิตให้เหมือนบ้านตัวเองนะลูก
ใช่ใช่เจ๊
ทำตัวตามสบาย
มีแล้วนะ
ตามสบาย
มาดูก่อนมาดูก่อน
ไม่มีอะไรจะสบายไปมากกว่านี้แล้ว
ขอบคุณมากพระเจ้าอวยพรเอาให้น้องหนิงที่บ้านหนู
มีเอาหลานไปเก็บด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่อยู่ด้วยกันที่ทักทายกันนะทุกคน อยากใครที่นี่ไทยแลนด์นะคะ จะร้อนมากๆ คือช่วงบ่ายเนี่ยคือร้อนร้อนร้อนตับแตกเลยนะ แต่ถ้าหากว่าอยู่ในที่ร่มนี่มันจะเย็นมากเลย เย็นอกเย็นใจนะคะทุกคน <laughs> เข้ามาทักทายกันได้นะทุกคน อันนี้เขาก็อยากจะให้เห็นตอนอันนี้อ่ะ เหมือนอยากให้เห็นตอนที่ห่ออ่ะ
มาดิ
เดี๋ยวเขาจะย้ายมุมกันไลฟ์สดไปนู้นนะคะ
เออถ่ายคอนเทนต์
กันเอง กันเองนะคะทุกคน
วิดีโอสักหนึ่งไม่ต้องถึงนาที
นี่ย้ายมาตรงนี้
เกิน 3 วิ
มาแต่ขยับมานิดนึงนี่ทักทายนะทุกคน หลายคนนิดนึง
กล่อง ไม่เห็นเลย
นี่
อันนี้ก็คอนเทนต์
อร่อย แม่หันไปหาแม่ได้ไหม
นะ สวัสดีค่ะ
คือแบบไลฟ์เราอ่ะ ไม่ค่อยกินนะนี่ให้
สวัสดีค่ะกินขนมจีนค่ะ
กินขนมจีนนะนี่ แม่คุยเก่ง
ฮะ
อร่อยแซ่บ
กินแซ่บ
มีทั้งสองคนเลยคุยเก่ง
กิน
มาไลฟ์มีคนไหม
มานี่
มีสามคน
จริงๆแม่ต้องมากินใกล้ๆนะ แม่สักแมตช์ไหม
อยากมาโชว์กินสักแมตช์
แม่มาโชว์กินสักแมตช์ไหม
นี่ไงเห็นยัง
ฮะ
เห็นอยู่มันไกลไง
เห็นอยู่มันไกล มันต้องแบบเห็นถาดใกล้ๆนะ เขาจะงงกับช่องหนิงว่า
ว่าอะไร
อะไรคะ อร่อยแม่แบบแม่กินอร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
เออ
น้องน้องกินขนมจีนป่ะ
น้องไหน
นี่ เรียกข้างบ้าน
อ๋อ
แม่เป็นคนอัธยาศัยดีนะทุกคน เรียกเด็กน้อยมากิน
กินข้าวยัง
กินข้าวยังน้อง น้องกลัวละหนึ่งตาขับรถหนีไปแล้ว อ่ะ นี่ เดี๋ยวมาช่วย นี่เป็นลูกมือให้อ่ะ
อะไรค่ะ
เป็นลูกมือใส่ให้อ่ะ
อันนี้เช็คค่ะล้างแล้ว
เช็ดก่อนใส่นะ เพราะว่ามันเป็นผง signature ไง
อ่า เก่าใครใหม่เรา
<laughs> นี่นะเขาจะทำ packaging แบบน่ารักน่ารักอย่างนี้นะทุกคน
ได้กันทุกคน
ได้ทุกคน
แต่ถ้าจับฉลากเอาอันนี้ อุ้ย spoil
เขาไม่ดูกันหรอกเออ
อ๋อ
อันนี้โลกอีกโลกหนึ่งนี่นะคะ
เออ
ฮะ
มันไม่เผ็ดเนาะ
มันไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดนะ
โอเคไหม
ต้องใส่พริกเพิ่มถ้าเราจะกินอ่ะ แต่ถ้าเด็กๆน่าจะได้
ให้เด็กอะเนาะแม่ตั้งใจทำไม่เผ็ดอะ
ใช่ย้ำไว้ว่าอย่าเผ็ด
เพราะว่าเด็กบางคนเนาะก็กินไม่ได้จริงๆเออไม่กินเผ็ดหนูไม่กินเผ็ดหนูไม่กินเผ็ดหนูไม่กินเผ็ดอะไรเงี้ย
ไม่บางคนหลายคนเลย
แต่เด็กบางคน
โทรหลายสายนะ เจ๊หญิงโทรกลับมา
ชอบ แซ่บ
อืม วิธีมัดให้ด้วยได้ไหม
แกจะไม่
อืม
มัดแบบว่าแค่นี้เลยแค่ผูกอย่างเงี้ย
กินแต่แกจะเอากล้วยมา
ไม่ผูกโบเหรอ
ใช่เอาไม่ผูกโบ
อืม
ว่าขี้เกียจ นะเขารู้หมด
อืม
เดี๋ยวฉันก็จะไปเปิดแอร์ห้องนู้นพอดี
เอาง่ายๆแต่สวยงาม
อืม ตั้งแต่ปีที่แล้วละ
จะทำ
จะทำแต่เหนื่อยใช่ไหมปีที่แล้ว
นี่เราเพิ่งย้าย
แล้วมันปัญหาครอบครัวเยอะ
มันหลายอย่าง
<laughs> ปัญหาครอบครัว
บ้านเสร็จก็จริงแต่ปัญหาคนอ่ะ
<laughs> หลายอย่างนะ
สามคนน่ะหนักมากเลยนะ
อ๋อ
อาการหนักค่ะ
ครอบครัวใหญ่
หลายเรื่องหลายราวใช่ไหมคะ
แต่ดูเขาก็เหมือนจับปูใส่กระด้งนะ
<laughs> โอ้ยไอ้นก
แม่เมื่อก่อนก็เป็นเนาะ
มีกันทุกคน
แม่ก็เป็นแต่ว่าพระเจ้าเอาอยู่พระเจ้าเอาอยู่ไง
มันก็ค่อยเป็นค่อยไป ใช่ค่อยเป็นค่อยไป
เมื่อก่อนเราร้ายกว่าเขาอีกนะเขาเป็นคนดีนะเมื่อก่อนนะตอนนี้
<laughs>
แม่หยุดแล้วเขาเดินเลย
ตอนนี้แปลกๆ
สลับกัน
เขายังเป็นเหมือนเดิมแหละแต่เพียงแต่เราหยุด
อืม อืมอืมเราก็เลยหลุด
เมื่อก่อนเราเยอะกว่าเขาเราแซงเขาไปเลยนะ
อืมเซ็งเข้าไปเลย
เราร้ายกว่าเขาเยอะ
เนาะรอคอยรอคอย
แต่พอตอนเรามาเจอพระเยซูเราหยุดเลยล่ะแล้วแต่เขาก็ยัง แล้วแต่การกระทำของเขาไปเราไม่ว่าเขา
อธิษฐานเผื่อไปเนาะ
ใช่ แต่เขาได้รอดก็เอาเขาแล้ว
อืม
อันนี้ไลฟ์สดแป๊บนะไม่ใช่ไลฟ์สดอะไรก็เด็กอะอัดคลิป
อัดคลิป
น้ำยำจีน
สวัสดีค่ะ
สูตรนี้ไม่เผ็ดนะคะใครเผ็ดก็เติมพริกมีพริกแห้งคั่วด้วย
ใช
เอาเด็กน้อย่ก็ห่อของขวัญกันนะคะ ฝีมือลูกสาวนะนี่
นี่
หนู
อันนี้ก็ลูกสาว
อันนี้ลูกสาวใหญ่
โอ้ ลูกสาวจำเป็น
จนตอนก่อนผอมก็ดองตอนนี้เริ่ม
ตอนนี้
เติบโต
โอ้
เติบใหญ่
เติบโตออกข้าง
นี่ไหมคะใครมาอยากกินก็มากินนะคะ
คือรู้สึกว่า มันหยุดไม่อยู่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อร่อยอร่อย
จะตั้งใจไปออกกำลังกายนะคะทุกคน
ช่ำๆนะคะฉ่ำๆนะคะ
เห็นจะไปออกกำลังกายนี่
แต่แม่ว่าอร่อยไปอย่างนะ
ใช่ใช่แต่กินไม่รสจัดมาก
เหมือนเด็กเลยนะ
กินได้เรื่อยๆกินหมดยุดนะ
อืมกินเพลินๆนะ
ถ้ามันเผ็ดมันจะต้องหยุดไง กินได้เรื่อยๆ
เติมได้แม่มีพริก
ถ้าเกิดว่า ถ้าเพื่อนได้มากินนะเพื่อนบอกว่า
เอามา 24 อันพอแล้วเนาะ
อืม
วันอันนี้กับข้าวต้มอันไหนอร่อยกว่ากัน
ไม่พอก็ให้หน้านะ นะ
นี่ก็ข้าวต้มอ่ะ
ข้าวต้มเออวันที่24ข้าวต้มนะพี่มาก็ได้
มาดิ
24หนิงเดินทางไปต่างจังหวัดอะค่ะ
เนาะ อ๋อ ถ้าให้หนูกินอ่ะข้าวต้มกับนี่หนูจะเลือกอันไหน
ข้าวต้ม
ก็ตอนกลางคืนเนาะมันก็แบบ feel แบบบรรยากาศดีๆกินข้าวต้ม
ร้อน
ก็ดี สวัสดีค่ะเข้ามาทักทายกันได้นะคะทุกคน
ไม่ลืมแขก
นี่
คุยกันเพลิน ตอนแม่ไลฟ์สดขายของ TikTok แม่หลับ แม่อิดขนาดเลย
เหนื่อยใช่ไหม
ไม่ชอบแม่ไม่ชอบ
เพิ่งรู้ว่าไม่ชอบก็ตอนทำ
มันคุยคนเดียวไงหรือว่ายังไง
แม่ไม่ชอบขายของเพิ่งรู้
อ๋อเพิ่งรู้ตัวเองว่าไม่เป็นคนไม่ค่อยชอบขายของ
ใช่ มันฝืนธรรมชาติมันเป็น
แล้วถ้าหากว่าขายของแบบออฟไลน์อะ แบบหน้าตลาดอะไรเงี้ยก็ไม่ชอบ
แบบไหนอะ
ผล
ใช่ไหม
เคยแล้ว
ก็ไม่ชอบ
เคยแล้วแจกเขา
ขายแบบแจกใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ชอบเออแต่ขายแบบ
แบบอยากให้มันหมดเร็ว
แม่อยากรู้พระเจ้าสร้างแม่มาเพื่อสิ่งไหนไม่รู้
ใจร้อน
ทุกวันเนี้ย นวดก็เริ่มจะไม่ไหวแล้ว
เพิ่งคุยกันวันนี้ว่าเมื่อก่อนเคยขายคอหมูย่าง
ๆอ่า
ลูกค้าเยอะมาก
อ่า เลิกขาย
ลูกค้าปีนฟุตบาทมาซื้อ <laughs> กับรถเก๋งอ่ะ
ขายดีเลิกขายเลย
เปล่าว่าสงสารเรา
<laughs> ทำไมอ่ะ
คนรู้จัก
อ๋อคนรู้จักแบบอุดหนุนกันนะแหละอย่างนี้ใช่ไหมช่วยอุดหนุนช่วย
คน
แล้วก็มี
เขาก็ไม่
อ่า
คน
กินด้วยมั้งซื้อไปเสียวินกิน
แล้วก็มีผู้ชายคนนึงอันนี้ไม่รู้จักบอกว่าถ้าจะขายนี่แจกเหรอเจ๊
เออ ทำไมอ่ะขายแบบ
ขายเยอะ
ขายเยอะให้เยอะเงี้ยเหรอโอ้
ให้เยอะ
กลัวเขาไม่อิ่ม
โห ไม่แบบไม่ได้ดูว่าเอ้ยกำไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่ได้คำนวณเลยใช่ไหม
อยากกลับบ้านด้วย
ก็ปกติ
แบบอารมณ์
แล้ว
ขายคอหมูย่างเป็นชิ้นเขาต้องชั่งใช่ไหม
เอออันเนี้ย
อันเนี้ยชิ้นละ30เงี้ยชิ้นละ50แบบชิ้นเบลเลอร์
ก็คือแบบแล้วแต่
เอาลู กไปซื้อเสื้อผ้ามือสองที่บางนาเอาซาเล้งไปปีนขึ้นเนินเกือบไม่รอดแล้วชีวิตเกือบไปตาย
เออ
กลับมา
แล้วแต่จะขายเลยใช่ไหม
มันหนัก
ขายเสื้อผ้าตัวละ10 บาทแต่ลูกกินยำวุ้นเส้น150 เลิกเลิกเลิกมันคนละเรื่องละมัน
โอ้โห
ติดลุย
ไม่ใช่ชีวิตเราละ
ติดรู
ติดลุย
ติดรู
แล้วไปขายทีละ10 บาทอ่ะมันไม่เริ่มไม่ใช่แล้ว
เออ ไม่ใช่ละคือ
ถอยครับ
รายราย
เอาเสื้อผ้าแจก
รายได้หลักสิบแต่กินหลัก
มันต้องไปหาหลัก
กินหลักร้อย
พัน
พันแล้วมันต้องไปหาหลักพันใช่ไหม
เออใช่ต้องหา
มันย้อนแย้งกับความจริงตอนนั้นยังไม่รู้จักพระเจ้านะ
ใช่ เออ
ชักไม่ใช่แล้ว
แต่เราก็มีความคิดแปลกๆก็เลิกเลย
อืมรู้สึกมันไม่ใช่เวละ
วิเมื่อก่อน
มันต้องหาหลักพันหลักหมื่นไปจะมาห้างหลัก10 บาท
ถ้าลูกจะกิน120 150อย่างนี้
ไม่ใช่ยำวุ้นเส้นด้วยเป็นยำไอ้นั่นยำ
ยำอย่างหรูอ่ะ
ยำอะไร อ๋อยำปู
ยำปู
เขาไป
อ๋อก็
เออ
กินแล้วมานั่ง
ราคานั้นดิ
ปูดำเงี้ย
คนขายอาหารอย่างนั้นมันนั่งขายเสื้อผ้า10
เออ
บาทอ่ะ
อ่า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 
เขาก็นั่งกินเขาก็นั่งกินชีวิตของเขาอ่ะไม่ได้คิดอะไรแต่เราคิด
แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ย
เฮ้ยลูกฉันกินอย่างนี้แล้วฉันมาขาย10 บาทไม่ใช่ป่าวะ
<laughs> มันไม่สวนมันสวนทางกันใช่ไหมเออ
กลับบ้าน
อืม
ตอนนั้นขนาดสมองไม่ค่อยดีหรอกกินเหล้า
ไม่ ไม่เอาละ ไม่
แต่ก็พระเจ้าอยู่เบื้องหลังเนาะ
อืม
ก็คิดได้
อืม พอพอกลับไปเล่าตอนนั้นก็ ตลกคึกคืนกันไปอีกมุมนึงว่าเออตอนนั้นเราก็เป็นได้ขนาดนั้นเลยเนาะอะไรเงี้ย
แต่จริงเล่าตอนนั้นมันก็ขำอยู่นะ ไม่ได้ขายจริงจังอะไร
<laughs>
ขายเอาข้าวให้ผีด้วยนะ จุดธูปแล้วเล่นของให้
โอ
มัน้ผีมาช่วยขายที่ไหนได้
เออ ไม่ได้เลย
แต่ได้แต่ทุนคืนนะไม่ขาดทุนนะ
อ๋อได้ถูก
แต่ได้ไม่ได้ค่าแรง
แต่ค่าแรงค่ากำไรอะไรเงี้ยไม่มี
ก็ถือว่าขาดทุนแหละไม่ได้ค่าแรง
ก็ได้ สมมติเราลงทุน100ได้ 100อ่ะ
ก็เหมือน ก็เหมือนเราทำงานเปล่าทำงานเสียเวลาเปล่าใช่ไหม
แต่ว่าไม่เสีย
แต่ก็ไม่ได้แบบขาดทุนแบบติดลบอะไรอย่างงี้ก็ไม่ใช่
ทุน
ออกซาเล้งมาเพื่อจะขายของหมูย่างนั่นแหละ
อืม อืม
กลายเป็นซาเล้งรับส่งคน ส่งเด็กเพื่อนหนูนะ
ตอนนั้นต่อยกับคนนะเนาะตาเขียวข้างหนึ่ง แล้วบอกพ่อว่า
รถล้ม
บอกรถล้มพ่อให้รถเลยอ่ะ ตาเขียวเป็นเหตุ
เหลือจะเชื่อ
พ่อให้รถเลยอ่ะ โอ้วันจะอัศจรรย์เมื่อก่อนไม่รู้จักพระเจ้าหรอกแต่ว่าพระเจ้าก็ทำการที่เราปกป้องเราตั้งแต่นั้นมา
อุ้ยแต่ซาเล้งพา
เออ
รถที่ไหนจะมาล้มรถไม่ล้มหรอก
เรา
มันต่อยกับคนมา
แต่ ซาเล้งพาเรามาชลบุรี
ตาเขียวข้างหนึ่งใช่ไหมแล้วแม่ก็ทาชะโดอีกข้างหนึ่งแต่เขาก็ดูออก
เออ เออ ทากบกัน
ให้มันเป็นเท่ากัน
ทากบเดือน
แล้วเขาก็ถามอ๋อ
แต่งหน้าเหรอ
รถมอเตอร์ไซค์วินนะขับไม่ดีนู่นนี่นั่นใช่ไหม
นี่ไหมยายมัน
เขาบอกเออคุณขับเองดีกว่าคุณไปเอารถที่บริษัท
อืม รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวไปขอบคุณเขากันนะ
แค่ภาษา
เด็กน้อยมองตาปิด
โอ้ย แม่
ๆสวัสดีจ้า เข้ามาทักทาย
เอาบล็อกขึ้นแล้วนะ
อ๋อคนเหนือเหมือนกันเหรอ
ใช่เอาข้าวสารมาให้เมื่อเช้า
โอ้เหรอ
แม่ขอบคุณนะ
เขามารู้จักกันตอนไหนอะไรยังไง
รู้จักตอนยายเพื่อนสนิทยาย
เอ้าเหรอ
เอาช่วยหนูก่อนก็ได้
เขามาถามหายายเหรอ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
เจ้า
บ้านทำมดกะ
เจ้า
มาทำกินกันเราอ่อนกันมา
เป็นคนเมืองเป็นคนเมือง
เดี๋ยววันนี้ทุ่มหนึ่งถึง4 ทุ่มมา
เป็นคนเมืองเจ้า
ไหนคนที่ไหน
เป็นคนเจียงไฮ้เจ้า
เชียงรายพุ่น
ที่ไหนหมดเลย
เจ้าน้องเจียงไฮ้
น้อง น้องกับแม่ด้วยกัน
เอออันนี้เป็นลูกแม่
ลำพูนเออ
นี่อันนี้เป็นลูกแม่อันนี้เป็นรุ่นปีน้อง
เอออันนี้เชียงใหม่
เชียงใหม่ว่ะ
อ๋อเจียงใหม่เอออูม่วนนะเจียงใหม่
เชียงไฮ้กับอูม่วน
แกงเนี่ยนะ
เจ้า
ไป
เดี๋ยว
ไป ตักเอาอันนี้เน้นผัก
แต่มันละแม่ก็กินผักอยู่
เชียงใหม่พูด
ใส่นี่
ดีนะเอออู้ม่วนนะ
พอดีเลยไอ้นั่นอะริบบิ้นอะ
ฮะ เหรอ
ใช่
เหลือแค่นี้เอง
เหลือ
แต่มาหรอก
โอ้ยเหลือเฟือเลยนะทุกคน อ๋อเขาก็เลยไปเจอกันคนเมืองกับแม่เราแหละแม่เราบ้านอะไร
ถ้าเกิดเลยลำพูน
เออลำพูน
แล้วก็ไปอยู่กำแพงเพชรตอนนี้บ้านอยู่กำแพงเพชร
อืม อืม
บ้านเกิดลำพูน
ลำปูนปูนเนอะ
ลำพูนพูดเถื่อนเนี่ย
ใช่ใช่
อย่าเจ็บ
แต่แล้วแต่คนนะอย่างเอ้ยจะจามอย่างพี่ก็ ไม่ได้ม่วนหูนะ
ที่เขาเคยทำคอนเทนต์ระหว่างคนลำปางกับคนเจียงใหม่
อืมอืมคน โอ้โหโหเห็น ชัดเลยอ่ะ <laughs> นี่นะทุกคนนี่ สวยงาม
ตามท้องเรื่องท้องเหลือง
เดี๋ยวหันมาฝั่งนี้ดีกว่า นี่ นี่งดงาม ขอเข้าร่วมด้วยอ่ะอารมณ์ประมาณนั้นอะ
เน้นเข้าร่วม
เน้นเข้าร่วม มีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้ฟังไหมคะ
ก็นะคะต้นคริสต์มาสต้นนั้นทุกคนเห็นใช่ไหมคะ
ไหนคะต้นไหนคะต้นข้างหลังต้นใหญ่ๆได้ไหมได้ยังไงคะคุณ
อ๋อก็จะทำแครอริ่งให้แม่
โอ
ก็เลย้ซื้อมาแต่ว่ามีพี่สาวโทรมาค่ะพี่สาวคนนึง
อืมอืม
พี่สาวคนนึงใส่แว่น
อืม
ชอบใส่เสื้อสีขาวโทรมา
อืม
บอกว่าเอออยากทำแครอริ่งเหมือนกัน
<laughs> เอ๊ะยังไงนะ
อยากทำ
อยากทำแคลอรี่เหมือนกัน
ริ่งเหมือนกันอ๋อ
ทำด้วยกันปะล่ะ
ใช่
เงี้ยเหรอ
ใช่มันก็เลยต้อง
ใจง่ายนะเราอะ
ใจง่าย <laughs> แล้วต้องคิดว่าถึงพอดีไง
เราอะใจง่ายเนาะ
ไอตอนแรกเราก็นึกว่าเออเดี๋ยวค่อยๆทำ มันไม่ได้ละ
อืม ทำนิดทำหน่อย
<laughs> ทีละนิดทีละหน่อย
กะว่าจะทำวันที่24 ธันวาใช่ไหมพอมีผู้หญิงคนนั้นน่ะที่ใส่แว่นอะ
ใช่ ที่ผู้หญิงคนนั้นทักมา
มา เออก็เลยต้อง
เริ่มเลย
เริ่มเลย
<laughs> หรือคืนนั้นต้องเริ่ม
จากที่จะเออระเหยลอยชาย
ใช่ค่ะ
เออ
ก็ถ้าพี่ผู้หญิงคนนั้นฟังอยู่ก็ นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตัวเองมือตัวเอง
<laughs> อุ้ยโทรศัพท์ร้อนเกินไปอะยู
พัก
เออ ได้นี่นะคะทุกคนถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ผ่านเข้ามานะคะก็สามารถกดไลค์กดแชร์ทักทายกันได้นะคะตอนนี้เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดตอนเตรียมผลไม้นะคะทุกคนเดี๋ยววันตอนเนี้ย เตรียมของขวัญเนี่ย เราปิดไลฟ์กันก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวไปพักมือถือแป๊บนึงเพราะว่ามือถือร้อนนะคะคือสภาพไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปเตรียมของอะไรแล้วเดี๋ยวจะมาไลฟ์อีกรอบนะคะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย
เอาบ่ไล่สดแล้วเด้อ
เดี๋ยว